สวัสดีค่ะ ก็ เอ่อ จากที่โบแบบไม่ได้ไปซื้อของที่ไหนเลยนะคะ พอดี วันนี้ได้แวะไปแถวตึกคอมขอนแก่นก็คือ ไปซื้อหมึกคอมก็เลย เอ่อ ได้ เอ่อ ก็เลยเพิ่งได้มาทำคลิป เอ่อ ซื้อของนะคะ ก็ <coughs> ก็ เดี๋ยวโบจะแยกคลิปเป็น เอ่อ ซีดีส่วนหนึ่งแล้วก็ ของใช้ทั่วไปส่วนหนึ่งนะคะ ก็เขาเปลี่ยนชื่อแล้วที่เบอร์โบเคยพูดถึงอันนี้เกี่ยวกับอุปกรณ์สำนักงานนะคะ โบว่า อันนี้มันเป็นเครือเดียวกับ บี ทู เอส แต่ว่าโบว่าของ Office Mate เนี่ยจะถูกกว่า บี ทู เอส นะ เออ จากราคา แต่ว่า เขาไปตั้งแถวตึกคอมขอนแก่นอย่างเงี้ยค่ะ โบไม่ค่อยได้ไปเท่าไหร่ ถ้าไปก็ แวะดูของ เออ ส่วนอันนี้เอามาโชว์ว่า ซื้อปลอกโทรศัพท์ใหม่ โบเปลี่ยนโทรศัพท์ด้วยนะคะ ก็ <coughs> เดี๋ยว อาจจะเอามาพูด เออ ถึงโทรศัพท์ที่ใช้ว่าแต่ละยี่ห้อเป็นยังไง เอ่อ อันนี้สองร้อยห้าสิบบาทโบว่าถูกนะคะ เพราะว่า ตอนที่โบไปซื้อโทรศัพท์มาใหม่อ่ะ เอ่อ โบไปซื้อที่ศูนย์ เอ่อ เขาคิดค่าปอกอ่ะ ตั้งหกร้อยเก้าสิบ โบมันแพงไปแล้วก็เป็นแบบสีขาวเฉยๆ โบไม่ชอบ ก็ ก็เลยได้คิตตี้ที่ตึกคอม โบว่าถูกนะ จากสองร้อยเก้าสิบเหลือสองร้อยห้าสิบเองอ่ะ เพราะว่า ถ้าไปซื้อเซ็นทรัลก็คงจะไม่ได้ราคานี้ แล้วก็ ก็ถูกอ่ะ ลดให้เยอะดี สีก็สวยถูกใจค่ะ ชอบคิตตี้ อืม มาดูกันเลยแล้วกันนะว่าโบซื้ออะไรที่ Office Mate บ้าง ส่วนใหญ่ก็ จะเป็นหมึกอ่ะ พอดีมันถูกดีอันเนี้ย รุ่นนี้เขาบอกเขาจัดรายการเหลือ ยี่สิบสอง บาท โบก็เลยซื้อมาสองสี แต่จริงๆมันมีสามสีเลยนะคะ โบซื้อสีดำกับสีแดงมาสองสี อันนี้ยี่สิบสองบาท เขาจัดรายการอยู่ก็ถูกนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นของตาช้าง โบอยากได้อันเล็กมาลองใช้ อันนี้ราคา ยี่สิบหก อันกลางน่าจะประมาณ ยี่สิบเก้า บาท แล้วก็ อีกสองชิ้นสุดท้าย อันใหญ่ อันนี้ก็น่าจะ ยี่สิบเก้า ค่ะ ราคาเท่ากับอันกลาง อันนี้ ยี่สิบหก บาท คืออันเล็ก โบซื้อมาสองสี สีดำไม่มี ก็หมดแล้วนะคะ ที่โบซื้อของของ Office Mate ก็ พบกันวิดีโอหน้า เอ่อ เดี๋ยวโบจะทำอีกวิดีโอที่ซื้อของเกี่ยวกับ เอ่อ พวกซีดีอะไรอย่างนี้แล้วกันนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ